สวัสดีค่ะนะคะ มาฟังเรื่องเล่าจากครูมัดซีกันนะคะ ในตอนนี้นะคะออกมาข้างนอกนะคะ ก็คือตอนนี้อยู่ที่ เขื่อนนเรศวรอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ดูป้ายเขื่อนเลย มีน้องๆหลายคนกำลังทำงานอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศน้ำนะคะ ก็น้ำไม่ค่อยมีน้ำสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือน้ำน้อย ถามว่าทำไมครูมัดซีถึง ชวนเพื่อนๆหรือมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูมัดซีเคยใช้ชีวิตอยู่ที่อำเภอพรหมพิราม แห่งนี้นะคะ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก เนื่องจากว่า ได้แต่งงานกับ พ่อของลูกนะคะ เป็นคนอำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้นะคะ ในยุคนั้นนะคะ ที่นี่ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรที่ทันสมัยนะคะ ก็ ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ที่กำลังยืนอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นสะพานนะคะ เป็นสะพาน สะพาน ซีเมนต์ทั่วไป แต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะ มันจะเป็นสะพาน แขวน เวลาเดินมันก็จะแกว่งนะคะ เราก็เคยเดินข้ามแล้วก็แบบว่ารู้สึกพอเดินแล้วมันรู้สึกเสียวๆนะคะ อาจจะเห็นว่า สถานที่ต่างๆ เมื่อเวลาเปลี่ยนไป เวลาผ่านไปทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงหมดเลยเนาะ นะคะ ที่แห่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวอยากให้ดูบรรยากาศที่ไกลๆหน่อยนะคะ เมื่อก่อนถ้าเป็นตอนเย็นๆก็จะมี ผู้คนในละแวกนี้มานั่งเล่นกัน ในยุคนั้นก็ยังไม่มีร้านอาหารอะไรเลยนะคะ มานั่งเล่นมาปูเสื่อแล้วก็ หาอะไรมารับประทานกัน ครอบครัวน่ารักน่ารัก นะคะ คุณมัซีก็เช่นเดียวกันนะคะ พาเด็กๆมา อายุขวบสองขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเที่ยวกันก็สนุกสนานดี นะคะ ตามบรรยากาศของคนชนบทนะคะ เนี่ยสะพานเนี้ย เมื่อก่อนเป็นสะพาน เขาเรียกสะพานแขวนหรือเปล่านะ เวลาเราเดินอ่ะ มันก็จะเป็น เป็น เป็นไม้แล้วก็แขวนเดินไปแกว่งก็สนุกดีนะคะ รู้สึกเสียวๆไป ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไร ที่ น่าชมมากมายเนาะ เราต้องเดินเข้าไปในสวนนะคะ ซึ่งมันอยู่ไกลฝั่งโน้น คุณมัจีคงไม่ไปหรอก เพราะมันร้อนค่ะทุกคน แล้วก็ นะ แดดไม่ค่อยมีแต่ว่าอากาศร้อนมากค่ะ นะคะ นี่คือเขื่อนนเรศวร ใครเคยมาเที่ยวบ้างนะคะ ลองคอมเมนต์มาดูว่ามาเมื่อเมื่อตอนไหน มี อะไรบ้างที่เป็นน่าเป็นที่น่าสนใจในยุคนั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณมัดซีก็เอา บรรยากาศที่เป็นปัจจุบันและก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้เป็นฤดูกาลที่น้ำมากสักเท่าไหร่มามาให้เพื่อนได้ชมกันนะคะ โอเคนะคะทุกคนค่ะ เขื่อนนเรศวรค่ะ